สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ มารอเบิ่งหน้างานจักหน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ช่วงนี้บ่ทันเช็คซาวด์นะคะบ่ทัน2 ทุ่มค่ะ สวัสดีครับผม ได้หยังกินลูก ครับผมลูกหลานหาแนวกินพี่น้อง เพิ่นว่าคนสิหลายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังเว้นอยู่ค่ะ เพิ่นว่าคนสิหลายอยู่นะคะ ตอนนี้เปิดขายบัตรแล้ว บัตร100บัตร100 บาท
ก็ไปนั่งซะก่อนจั่งได้นั่งกลางจั่ง
<laughs>
ก็จั่งว่าล่ะซื้อแล้วก็ไปนั่งยังซื้อจั่งออกมาใหม่
บัตร 100 ค่ะ บัตร 100สวัสดีค่ะ สวัสดี มาแต่ไสค่ะพ่อมาแต่ไส
ดีเจสาวน้ำยืนแต่ยโสนี่แหละค่ะ
อยู่ในยโสเฮา
อยู่ไอ้ไทยเจริญค่ะ
ไทยเจริญเนาะอ๋อเบิ่งหันก็ไทยเจริญ
อุ้ยมันสิเห็นเจ้าของมื้ออื่น
นี่เด้เห็นเจ้าของแล้วมื้ออื่นเนี่ยเบิ่งแต่ผู้อื่นเนาะ
เจ้าของมื้ออื่น
เบิ่งแต่ผู้อื่นบัดตอนนี้ก็มาเห็นเจ้าของบ้าง
ซื้อไปเบิ่งแหน่เด้อ
จ้า นี่เห็นบ่เนี่ยเอานี่ ปกติเบิ่งแต่คนอื่นเนาะเบิ่งเจ้าของในที่บัดตอนนี้กลางคืนเบิ่งหมอลำ
บ๊ายบายนี่เขาสิ
กลางคืนเบิ่งหมอลำกลางคืนเบิ่งหมอลำกลางเว้นกับเมื่อเบิ่งเจ้าของอยู่ใน
ไล่ให้เบิ่ง
โอเคโอเคโอ้
กล้องบัดตานี้จ้า
มาแล้วแม่มาเขากล้องแล้วแม่
เขาแล้วเบิ่งหันเห็นเจ้าของแล้วพุ่นอวยไปหาอยู่ไปค่ะพ้อกันหน้าฮ้านจ้าเบิ่งแตะหมู่บัดตอนนี้มาเบิ่งเจ้าของว่าซั่นพี่น้องอ้าวกำลังมากันสนั่นพุ่นพี่น้องเอ๋ยพุ่นมาแล้วมาแล้วหอบลูกจูงหลานมาแล้วพี่น้องคะหาแนวกินแล้วก็เข้าไปเท่านั้นตัวเนาะบัตร100 บาทนะคะมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นขายบัตรแข็งนำพี่น้อง <laughs> ได้ค่าหมอลำแล้วว่าซั่นนะคะได้ค่าหมอลำแล้วขายบัตรแข็งนำมาแล้วมาแล้ว พี่น้องเฮามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วสนั่นเลยสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแต่ทางใดคะ
พ่อแม่ค่ะ
มากันแล้วพี่น้องค่ะ พี่น้องกำลังมาค่ะ
มาตัวนั้นเด้อล่ะมาตัวนั้น โอ้จะแสดงว่าอยากขี่จังว่าซื้อ
ฝุ่นนี่คักขนาดพี่น้อง อยู่กลางทุ่งนาค่ะ ฝุ่นเป็นฝุ่น ฝุ่นหลาย <laughs> ออกกล้องครับ นี่ <laughs> โอ้ พี่น้องค่ะกำลังมา พี่น้องค่ะกำลังมากำลังมาค่ะกำลังทยอยมา กำลังมากันสนั่นเลยตอนนี้ เอ้าผู้ใดนั่นแม่หน่อยตัวนั้น แม่หน่อยกับป้าวรรณตัวนั้นอ้าวฝาแฝดตัวนั้น <laughs> พ่อฝาแฝดตัวนี้พี่น้อง
เสียงผู้ใดคือว่า
สวัสดีค่ะ
พ่อฝาแฝดอยู่ข้างหลัง
สวัสดีจ้า
โอ
ฝา
้
สวัสดี
แฝดกันมา
ยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้เปลี่ยน
ฝาแฝดมา
ฝาแฝด
มาแล้ว
แล้วค่
มาพี่น้อง
มาข่อยสิ
ะ
ค่ะจ้า
ทายให้กล้องวันนี้ข่อยเห็นฝาแฝดพี่น้องเห็นฝาแฝดบ่จ้ะแฝดสยามจ้ะ
อยากเห็นฝาแฝดบอกแม่นว่านี่ฝาแฝดสีน้ำเงินคือกันเด้อมื้อนี้สีฟ้าคือ
พี่น้องเบิ่งจ้ะ จ้านี่
นัดกัน
กัน นี
นัดกันมา
ใส่
่นัดกันใส่มา
มือความสูงพอกันเลยพี่น้องโตก็ซ้ำกัน
จ้า ฝาแฝดที่นี่
แฝดสยาม
ป้าวรรณป้าวรรณ แฝดสยามแม่หน่อยว่าแฝดสยาม
โอ้ ยังว่าแฝดสยามสอง
แฝดสยามมันต้องติ้ดกันเด้แม่หน่อยมันต้องโตติดกันเด้
โอ ย อันนี้แฝดสยองค่ะ
แฝดสยอง คือว่าถึกใจแท้ นี่แฝดสยอง
เพียแต่สีผมบ่คือกันพี่น้อง
อี แม่นบ่ต้องไปเฮ็ดสีแดงคือป้าวรรณ
อุ้ย ต้องไปทำผมสีนี้แล้วนะ
มันจังหน้าสว่างเนาะแม่นแม่นโอ้สิกล้าเฮ็ดบ่ล่ะแม่หน่อย
ใช่ เปลี่ยน
พี่น้องแม่หน่อยเจอแฝดอยู่ยโสธรจ้ะ
บอ
เออ ไลฟ์สดซะบ่
บอ
บ่แม่นไลฟ์สดบ่แม่นไลฟ์สด
บ่ได้ไล่ค่ะ
ตำหยังมื้อนี้ตำหยัง
ตำโหด
นั่น
พาเพิ่นมากินตำโหด
เห็นแค่ว่าตำโหดก็อยากฮู้ว่าโหดแค่ใดนะ
ตำโหด เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่น
แบบเห็นเป็นตาแซ่บ
ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะ อยากได้สบู่อิงออนค่ะ
ค่ะตำโหด ตำโหด
นำบัตรมาโชว์ที่หน้าบูธของเราได้
เลยเขามาโหดเลย
ข้าวแลงข้าวแลง
เลยนะคะรับสิทธิ์ซื้อสบู่อิงออนแพ็คละ 100 บาท
ถ้าเวน
ให้ภาพมันบรรยายพี่น้อง
นะคะได้6 ก้อนใหญ่นะ
นั่น
ให้ภาพบรรยายว่าเหมือนกันไหมว่าซั่น
คะ ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วค่ะ อยากได้สบู่อิงออนวันนี้เพียงแค่นำบัตรมาโชว์ที่หน้า
ความอ้วนที่เหมือนกัน ความอ้วนกับส่วนสูงแล้ว
ไผอ้วนกว่า
บูธนะคะ
หุ่น หนูล่ะเนาะ
ก็ได้สิทธิ์ซื้อสบู่แพ็คละ
ซ้ำๆกันนั่นล่ะ
โอ้ยหนูพุ่นน่ะ
100 บาทกลับบ้านทันทีเลยเฉลี่ยตกก้อนละ 16 บาทเท่านั้นนะคะวันนี้
ซ้ำๆกันนั่นล่ะเนาะอย่าเถียงกันเนาะอ้วนคือกันนั่นล่ะ อย่า
ปกติ
อย่าอวด
เถียงกันเถอะอ้วน
แพ็คละ
อย่าอวดอย่าเถียงอวดอวด
คือกันนั่นล่ะ
234บาท แต่วันนี้เราให้
คุณภาพบ่
อย่าเถียงกันเถอะ
สิทธิ์ซื้อเพียงแพ็คละ100 บาทนะจ๊ะ
อ้วนคือกันนี่หันใส่กล้องหนูนำนี่
ใครได้ซื้อบัตรแล้ว
อ
เห็
ื
วันนี้
นบ่
มอ้วนบ่พี่น้อง
จ้าเราให้
เรามาเจอแฝดนะคะ
สิริ
วันไปเปลี่ยนสีผมเด้อ
เฉพาะคนที่ซื้อบัตรแล้วนะจ๊ะ
บ่แล้วหนูต้องไปเฮ็ด
ไปเปลี่ยนสีผมใส่ประวันเด้อ
ไอ้สาวน้ำเย็นไปเฮ็ดสีนี่บ่สีบลอนด์ทองบ่เบ้ยนะบ่กล้าดอกแม่หน่อยเป็นคนบ่กล้าเฮ็ดสีผมแฮงปานนี้บ่กล้าบ่กล้า
แม่น สีบลอนด์
บ่กล้า
ที่นี่ยังบ่เท่าใดปะนางสีเขียวเลย
แม่นบ่
แม่น
ป๊าด
เอาปะนางผมงอกหลาย
โอ้เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นสีเขียวเลย
ถ้าสีอื่นปูมันก็ขึ้นเร็ว
อ้าวเลาคือจั่งสาวๆอยู่
เอา สมัยนี้นะสาวก็งอกได้ <laughs>
อันอีหล่าเราไง
เออ
แม่หน่อยหาผมงอกให้อีหล่าแม่นบ่
อีหลาก็ยังงอกหลายแล้ว
แม่น
เออเป็นมาแต่น้อยแม่นบ่เพิ่นเป็น
บ่อุ๋งอิ๋ง
บ่
มันเป็นกรรมพันธุ์
แม่นบ่
เออ
โอ้นั่นเห็นบ่โอ้เป็นสาวก็
แม่น
ทุกมื้อนี้เด็กน้อย10ขวบ
งอกได้ว่าซั่น ก็มีแม่นบ่
เนาะเริ่ม
11 ขวบ
บางคนแม่น
มีงอก
ก็มีเต็ม
บ่
เรียนหนังสืออยู่ป.ประถมน่ะเห็นบ่งอก
หัวละ
อ๋อเป็นกรรมพันธุ์เป็นอันนี้
เป็นน้ำยาสระผม
เฮ้ยแม่นบ่
<laughs>
เอ้า
อันอย่า
ตอนนี้เหลือ
โอ้ย
คุยเรื่องหงอก
อยู่
พี่น้องเอ
เถาะมัน
23 ชุดสุ
้
เฒ่า
ดท้ายนะคะใครอยากได้สบู่อิงออน
ยมาพ้อแฝดนำกันนี่
เพียงแค่
จ้
เห็นบ่
นำบัตรคอนเสิร์ตมาโชว์ที่
าจ้า
ป้าวรรณมีฝาแฝดเด้ค่ะ
หน้าบูธค่ะ รับสิทธิ์ซื้อสบู่
เสื้องาม
พ้อหม้องใด
10 ก้อนใหญ่ในราคา
เนาะเออ
พ้อหม้องใดก็ทักฝาแฝดป้าวรรณแหน่เด้อค่ะ
100บาททันทีนะคะ
จ้า
มาเลยจ้าใครที่ซื้อบัตรซื้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
บ่เห็นหน้า
จักเพิ่นได้ตำหยังดอก
ตั๋วแล้วนะคะ
โดนแล้ว
มื้อนี้บ่ค่อยได้ตามลูก
เอาบัตรมาโชว์หน้าบูธได้เลยค่ะรับสิทธิ์ซื้อสบู่แพ็คละ
บ่ทันได้ปิดเทอม
อ๋อ
100 บาทนะคะ ใครไม่มีบัตร
ลูกบ่ทันได้ปิดเทอมกับยอด
นี่อยู่
3ก้อน 100
วิวบ่ค่อยได้
ยโสค่ะ
บาทปกติค่ะ
ยโส
แต่ถ้าใครมีบัตรคอนเสิร์ต
เอาตรงๆว่าบ่วัน
ธรบั้งไฟโก้
ได้เลย 6 ก้อน 100 นะจ๊ะ
ลูกบ่ทันปิดเทอมกับยอดวิวบ่ค่อยได้
ไม่ มันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้ตามจ้ะยอดวิวมันลดมากมากมาก
แม่น้ำยืนข้างในอันคนขายของหลายบ่
จ้ะ บ่เดะเพิ่นให้ขายข้างนอกบ่แม่นบ่
เพิ่นบ่ได้ขายทางในแม่นบ่
บอกข้างในบ่มีบ่
บ่ทันได้เข้าไปตั้งแต่เปิดไฟ เข้าไปเที่ยวเบิ่งหั้นฝุ่นหลายหลายก็เลยแล่นออกมา
อืม ขี้ฝุ่นบางที
แม่นฝุ่นหลายแรงแม่น้อย
มา
สุดยอดเลยวันนี้ฝุ่น
ขี้ฝุ่นเห็นรถดำดอกจั่งรู้ว่าขี้ฝุ่น มันบ่เป็นสีดำ
แม่นบ่รถสีดำเป็นสีมุ่นมุ่นอกโลกอยู่แม่นบ่
รถสีดำเป็น สีขี้ฝุ่น
เออ เป็นมุ่นอกโลก
คนกำลังเริ่ม
ได้ตำหยังก่อนนั่นได้ตำหยังมื้อนี้
มา
นี่
ตำโหด
ตำโหดสามโหดจะตำยังไงล่ะลง
ตำโหด สามโหด
สามโหดเลยเหรอ
ถ้าสิเอาโหดเดียวก็ย้านบ่โหดแรงก็เลยเอาสามโหด
อ๋อทั้งป่าทั้งทะเล
ได้ทุกโหด
อ๋อจ้ะ
นี่ได้ทุกโหดค่ะ
โปรโมทร้านให้แน่น่ะ
จ้ะ นี่เลย
ค่ะ ใครอยากกินตำโหดก็มานี่เด้อค่ะ
ตำโคตรโหด
ตำโคตรโหดเลยค่ะ
โหดโหดโคตรแม่นล่ะ
หา
ตำ
หม้องใด โอ้โหดโคตร
ตำโหดโคตรตำโหดโคตรยำเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เนี่ยมาเบิ่งแม่หน่อย
โหดโคตรยำ เออ ถ้าผู้ใดอยาก
สวัสดีครับ
เพิ่นหาแนวกินสวัสดี
กะ
ครับ
จ้
นำมาอยู่นี่เด้
ช่องไหนครับ
า
อค่ะยโสธร
ช่องดีเจสาวน้ำยืนนั่นช่องป้า
ผมไอ้
ไปศรีสะเกษบ่พ้อ
วัน
เจ้าหนวดคนเก่าขี้เมาคนเดิมเด้อ
ได้นี่
โอ้จ้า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 
พี่น้องครับ กลับ
ต้องมา
มา
มาพบมาพ่อ
หากิน
ทักทาย
เนาะครับ
ยโสเด้อค่ะ
มาในงาน
จ้า
ตำโหดโคตรยำ
วันหยังมานี่
วันหยังเพิ่นเฮ็ดงานหยังบุมื้อนี้นี่
พ่อค้าก็ใจดีใจดีค่ะ
งานบุญนี่ล่ะจ้ะ
งานบุญครับบวชพุทธาภิเษก
จักบุญหยังแม่นบ่คะ
แมนครับกับเมื่อนี้เนาะ
อ๋อ
ประวันมา
พี่น้องสาว
ค่ะ
กับแม่หน่อยกะ
น้อยเพชรบ้านแพงเนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยว
พี่น้อง
จ้า
ไปลอง
อ้าวจ้า
นี่
กินเบิ่งว่า
จ้านี่
สาวสาวสวยๆ
โหดขนาดใด
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
ทุกคนทุกคน ครับ
ถ้า
ค่ะ
เนาะ
ถูกใจสินำมา
จ้าคน
จ้ะ
กิน
บ้านนี้บ่คะ
ยโส
แมนครับผมคนพื้นที่คนบ้านนี้ด้วยพร้อม
อ๋อจ้ะ อ๋อจ้าจ้า
เนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เอา
เอาม่วนๆค่ะขอบคุณค่ะมาทักทาย
ตาหนวดสวัสดีครับขอบคุณมากคร
สวัสดีค่ะ
จ้ามาทักทายขอบคุณค่ะ
ับ ทางคลิปเดียวหรือว่า
ทุน
Facebook หรือว่าช่อง YouTube
โอ้เพิ่นถ่ายคลิปเรียวแหม
ทุกคน
เพิ่นสิเอาไปลงเรียวเลยนั่น
ครับผม
<laughs> สำบายดีพี่น้องเด้อเด้อเนาะเออเพิ่นน่ะ
บายครับ เนาะพี่น้องช่องง่ายแล้วก็เห็นง่ายไป
ไปนี่แม่น้อยได้แนวกินแล้วไปไสต่อ
เราจะไปต่อนะ
พี่น้อง
ไปต่อบ่เอาแต่ว่าซั่นเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคะ
ครับ ครับสวัสดีครับน้อง
ขอบคุณที่ ติดตามนะคะอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันค่ะ
โอ้ผู้สาวผู้งามๆ
สวัสดีค่ะ
แต่สิลงบ่ลงดอกเอาไว้